เมื่อพี่ ONAMO สุ่มแชทโลก แล้วโดนหาว่าเป็น ONAMO ตัวปลอม ท้าเล่น 2-2 ไฮไลท์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ
โอ้โหพี่โอนาโม เอาดี พี่โอของจริงหรือของอะไรวะน่ะ พี่โอนาโมจริงวะน่ะ พี่โอนาโมเขาจะเปิดไมค์ไม่ใช่เหรออันนี้ไม่เปิด แสดงว่าตัวเกียร์ เล่นไฮไหมพี่ เล่นไฮปะ ไฮไลท์พี่ไฮไลท์เล่นปะ โอนาโมฟรีไฟจริงเหรอวะ ใช่เหรอ ใช่พี่โอเหรอ ทำไมพี่โอไม่มีตัววี เอ้ยไม่สิพี่โอเขาไม่มีตัววีแล้วหรือเขามีวะ เขามีดิเขามี เขามี แต่เขาต้องชอบเปิดไมค์นะ อันนี้ไม่เปิดไมค์เฉย เล่นไทยป่ะพี่ ตัวปลอม แน่ใจ ผมว่าไม่ใช่นะ ถ้าตัวปลอม อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้อะพี่ และพี่เล่นไปไหนพี่โอนาโมะ ไม่น่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เล่นเปล่าเล่นไฮป่ะพี่ ไฮไลท์อะไฮไลท์อะเล่นป่ะ โอ้โหกดอีโมจิอย่างเดียว เล่นไฮป่ะพี่ เล่นไฮไหมพี่โอ มาโอ้ย เนี่ยแคนเขาคือแบบ แคนเขาไอเนี่ยเลยอ่ะชื่อตรงๆเป๊ะๆเลยอะแคนโอนาโมฟรีไฟ เปลี่ยน skill ด้วยพี่เปลี่ยนกิวเปลี่ยนกิวพี่ เปลี่ยน skill ด้วย เปลี่ยนกิวไปเปลี่ยนกิว ผมผมยังค้างคาใจอยู่เลยมันไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีๆผมไปอยู่ในคลิป
ปลอม ปลอม
อะไรนะพี่
ตัวปลอม
ใช่เหรอพี่
ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีผมไม่โผล่อยู่ในคลิปเขาไม่เอานะ
ไปดูเมื่อกี้นี่เอง
ป่ะป่ะ เอ๋พี่รอคนอื่นไปพี่รอเขาแบบพี่เปลี่ยน skill ดิพี่
เฮ้ย
พี่เปลี่ยน skill ดิพี่
เชียร์ตัวปลอมมี
โอ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรตัวปลอมอะไรวะ แป๊บนึงนะพี่ผมหาคนแป๊บ พี่โอนาโมเล่นเปล่าเคพี่เคพี่โอนาโมเล่นเปล่าเฮ้ยเจอโอนาโมสองคน เอาดีโอนาโมสองคน อ่าพี่ ONAMO ในคอมผมจะเรียก ONAMO หนึ่งก็แล้วกันอันนี้ ONAMO สองนะเอ้ย ONAMO สองเล่นไฮปะ พี่จะรีบไปไหนพี่ยายไหม ไม่ตอบแต่ ขอหาคนแป๊บพี่ ผมขอหาคนแป๊บ เต้นไฮไหมพี่ โอ้ย
สวัสดีครับสุดหล่อครับ
โอ้โห เล่นไฮไหมพี่
หืม
เล่นไฮไหมพี่ไฮแล้ว
หายเหรออ๋อการ skill แป๊บ
โอ เคครับพี่ใครอยู่กับใครอ่ะ
อืม
ในยินในเอ็นผมเป็นแขกโอ้ยพี่ดิพี่โอเนี่ยพี่โอเป็นแขกรับเชิญหรอไหมพี่โอเลือกเลยพี่โอพี่ พี่โอมันเป็นแขกรับเชิญตรงไหนวะทุกคนก็เป็นปะเออ
เอา ONAMO ตัวจริงเหรอ
ไม่รู้พี่ไม่รู้เขาตั้งมาแบบนี้ผมไม่รู้อะ
เฮ้ย ONAMO มอง ว่ามันไม่ใช่ตัวจริงวะกูพูดอะไรกูคำนวณมาอย่างเดียว
แต่เขาชื่อแคนเขาใช่นะพี่โอพี่เลือกเลยพี่อยู่กับใครพี่ ผมรอสร้างอยู่
โอ้ครับอยากหัวแตกจังเลยครับ
ผม ผมรอพี่ผมรอพี่อยู่ผมรอพี่เลือกอยู่เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ ผมจะสร้างแล้วผมรอพี่เลือกน่ะ
ใช่
ใครก็ได้
ใครก็ได้
โอ้โห
เอ้ยพี่ ONAMO ตัวจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ผมก็ยังค้างคาใจอยู่เลยอ่ะ
เปิดไมค์หน่อยได้เปล่าสุดหล่อ
โอ้
เห็น stream อยู่นะ
เขาได้ stream อยู่ป่ะถ้าเขา stream อยู่ไป snipe เขาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูเพจแป๊บหนึ่ง
โอเค
ONAMO ตัวจริงวะเนี่ยไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
ถ้าตัวจริงเขาชอบไลฟ์ตอนเล่นเขาชอบไลฟ์โอเค
กูว่ามัน
เดี๋ยวค่อยไปเลือกในเกมก็ได้เดี๋ยวผมสร้างแป๊บ
ONAMO ONAMO ไหนดิ
กำลังสร้างอยู่รอแป๊บนะ ผมเอาแค่ลูกซองกับ Desert ไปนะ
กูไม่จริงว่ะ
โอ้โห เปิดจริงเหรอ เปิดจริงเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์อ่ะ
ไม่ได้อะไร เขาก็อาจจะอัดคลิปเฉยๆก็ได้มั้ง ผมไม่ได้เอาวูดไปนะพี่ วูดแท็กเกอร์เลยไม่ได้เอาไปเอาแค่ซองฟองกับ Desert
เนี่ย
<laughs> เปิด เปิดคลิปดูซะแล้ว
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผม
โอเคด้วย
ทำอะไรกันอ่ะ
ตาแรก Desert นะตาแรก Desert นะ
จังหวะนี้เพื่อนล้มนะครับ
มันไม่ใช่โอ้โหตัวปลอม
พี่ ONAMO เขาชื่ออะไร
เขาชื่ออันดีดีเฮียอะไรไม่รู้อ่ะ
เออสร้าง
เชี่ยชิบหายละ โอนาแมว อุ้ย เชี่ยรู้ไอ้บอ ชิบหายละ เฮ้ยเสมอวะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็ตึงนะอันนี้ก็ตึงอยู่อะ แต่ไม่น่ารอด โอ้โหโอ้โห มาไว้เนี่ย ตัวเขา น่าจะตัวแตกอะ ให้ผมเดานะ ไม่ได้ยินเหรอ คนดูไม่ได้ยินผมเหรอ โอ้โห อันนี้ไม่โหดจังวะ ด้านหนึ่ง ล่าง ล่าง เอ้ยกระตุก ตัวปะ หัว เพื่อนเราก็โหดนะเนี่ย ไอ้ก็เขาถามว่าโอตโมตัวจริงหรือตัวปลอมเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละ อยากจะคุยกับน้องนะ สวัสดีน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC
ขอบคุณครับ
FC ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณว่า
จุ๊บมั่ว น้องเป็นเกย์ปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
โอเค
ชายแท้ครับ
จุ๊บมั่ว
<laughs>
มือไป go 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 ล่วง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 แน่นอนหนุ่ม
ฮัลโหลครับ
ครับ
แบกแบกซีซีผมหน่อย ผมอยากขึ้นแกน
ดูก่อนนะครับ
โหดเกิน
พี่ตึงเกินไหน
โหดเกิน
ฮะ เมื่อกี้พี่โอนะโมเขาเปิดไมค์ด้วย
ว่าไงน้อง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเอาดิ
แบกซีซีผมหน่อยครับ
พี่มาดูนะโอ้โหอัดคลิปไว้
ให้มันจริงวันนี้
ตัวจริงตัวจริงครับตัวจริงครับ
โอ้ยเอาดีพี่
เฮ้ย
ครับ
เอาดิ
โอ้ยอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งพี่
ว่าอยู่มันคมแปลกๆไว้เหี้ยยิงแม่งไม่เข้าเลย
จริงพี่โคตรคมอ่ะ
ขอบคุณที่สุ่มเจอนะครับน้องชาย
เวอร์
ก็จะสุ่มไปแบก 44ขอบคุณครับไปแล้วนะขอบคุณนะขอบคุณนะครับอย่าคลิปไปลงได้ใช่ไหม
ครับพี่ชาย ครับครับพี่ได้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ลงที่บอกลงที่บอัก
คร บครับ
จะลงที่บอกพี่โอ
ใช่ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณครับ
โอ้โหดีเลย